เพราะให้ผมเลยครับ
โอ้
ใช่ครับผม tailor สวยมากเลย
เออ
ชอบอะไรในลุคนี้ไหมฮะ
ชอบแบบผ้า
เออ
เรียกว่าอะไรมัน cool ไอ้นี่ดีอะ
อืม
match กันดี
full match ใช่ไหมปก
เราบอก inspire ของเราไปไหมให้ถึงพี่หมูตัดไม่ได้บอก
ไม่เลยครับไม่ได้พูดเลยเลย
เออเออ
คือเขาพี่หมู
ถูกใจไหมพอพี่หมู create look นี้ออกมา
ถูกใจอยู่แล้วครับพี่หมูทำอะไรก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> โอ้โห
โอ้ยเยอะมาก
โอ้ย
กลัวเขาไม่รักเหรอ
เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ
กลัวเขา <laughs> กลัวเขาไม่รักเหรอ แหม
เป็นสไตล์เราไหมคะใน
ครับผมก็จริงๆผมไม่ค่อยรู้สไตล์ตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าใส่แล้วรู้สึกมั่นใจดีครับ
อืม อ่
แต่
ครับ
า
คุณก็มางานแฟชั่นโชว์บ่อยนะช่วงหลังๆ
อันนี้ครั้งที่สองครับผม
อืม
ครั้งที่สองนะครับเป็นไงบ้างกับบรรยากาศในการร่วมงานเดินแฟชั่น
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมครั้งแรกเลยครับ
เออเออ
คนเยอะพี่
เออ
ต้องซ้อมเดินไหมครับ
อ๋ออันนี้ผมมาดูเฉยๆครับ
มาดูมาชมมาชมมาชม
เราก็
มาซึมซับบรรยากาศ
เออ
ครับ
ได้ไอเดียไปบ้างไหมครับเวลามาดูแฟชั่นโชว์อะไรแบบนี้
ก็มีนะครับแบบอู้แบบแต่งตัวสีนี้เข้ากับสีนี้ดีอะไรแบบนี้ครับหรือว่าแบบผ้านี้สวยอะไร
เออ
เราเป็นคนตามเทรนด์อยู่ไหมปกติการแต่งตัวคุณปกติ
เมื่อก่อนน่าจะตามเยอะกว่านี้ครับผมแต่เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยตามเท่าไหร่
อืม เหรอ
วันนี้ก็คือเรียกว่ามาเก็บ reference เนาะต่อยอดงาน
ครับผมครับผมครับผม
เผื่อปีหน้าได้เดินนะ ของอาซาว่าของพี่หมูอ่ะ
ไม่ไหว
ถ้า
ทำไม
<laughs>
เกิดว่าถ้าว่ามีคนขึ้นแคทวอล์กโอเคไหมคุณ
ไม่ไหวอะคุณ
<laughs> ก็ได้หมดเลยครับ
ก็ได้
<laughs> แต่ว่าผมเขินๆด้วยพี่
ที่ยังเขินอยู่กับการทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ผม อาจจะไม่เคยเดินแบบด้วยมั้งเลยแบบอาจจะเขินพี่แต่ว่าถ้าร้องเพลงอะไรก็ถ้าเขาจ้างมาก็ได้ครับผม
เออ
ตอนนี้คืองานเพลงไม่เขินแล้ว
อ๋อ
<laughs> ครับผมก็เขินเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันเป็นงานแล้วพี่เลยต้องทำ
เออเอาไปเรื่องเพลงเราบ้างสินี่
ครับผมเพิ่งปล่อยเพลงมาเลยครับใช่ครับ
ใช่
พูดถึงเพลงเราเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับเพลงชื่อจีบก่อนได้ไหมครับผม
เออ
ไปฟังกันได้แล้วครับ
เออปล่อยออกมาก็ทำเรื่องเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ทำทุกคนว้าวุ่นไปหมดเลยนะเออ
ครับผมครับผม อ่าฮะ
สรุป
สรุปยังไง
อ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนกันครับ
เออ
พี่น้องครับ
เอินเอินน่ะเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ยังถามถึงนางเอก MV เหรอ
เออนางเอก MV เลย
นี่ทำไมถึงได้ชวนเขา
ไป
โทษนะครับ
เออ
ทำไมถึงได้ชวนเขามาเป็นนางเอก MV ไปเจอเขาตอนไหนอะไรยังไง
เหมือนจริงๆแล้วก็ ตอนที่ประชุมเรื่องตอนก่อนปล่อยเพลงอะครับเหมือนคุยกับทีม
เออ
PR ทั้งหลายแล้วเขาก็เหมือนเลือก เอา choice มาให้แล้วเหมือนทุกคนก็เลือกน้องเอินเอินเลยแบบ
เออ
ครับผม
ทำไมคะน้องโดนใจเหรอคะหรือยังไง
เหมือนผมว่า ด้วย physical เขาอาจจะแบบกับวัยเขามันอาจจะเหมาะกับเพลงผมอะไร
อ่า แล้วเป็นไงพอ
พอได้ร่วมงานกัน
ได้ร่วมงานกับน้องเป็นไง
ในร่วมงาน
โอ้สนุกมากเลยครับน้องแบบเรียกว่าอะไรอะ
บ้าง
professional มากเลยครับแบบถ่าย take เดียวผ่านตลอดเลยใช่ใช่ผมมาแหละไม่ผ่าน
อืม
แฟนๆ
แต่ต้อง
เราเหรอ
จับจิ้นเยอะมากเลย
ถ่ายเยอะ
แฟนๆจับจิ้นเยอะ
อ๋อใช่เลยครับใช่ใช่ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มา
แล้วมันกลาย
มา
อุตส่าห์
เป็นข่าวมาได้ยังไงว่าเป็นแฟนใหม่
จริงยาว
เหมือนตอนนั้นผมแอบแบบแกล้งลงรูปปิดหน้า
อ่า
ก่อนปล่อย MV ใช่ครับผม
เราก่อเรื่องเองใช่ไหม
อะไรนะครับ
เราเป็นคนก่อเรื่องเองใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ตกใจไหมตอนนั้นคนบอกว่าไอ้เจ้าขุนแบบว่าเปิดตัวแฟนอะไรเงี้ย
เฮ้ยแฟนเจ้าขุนเหรออะไรเงี้ย
ใช่ใช่เพื่อนทุกแต่เพื่อนทุกคนที่รู้จักผมอยู่แล้วอะครับเขาจะรู้ว่าแบบ
เออเออ
ไอ้ขุนมันคงไม่ลงแบบนี้หรอกถ้าไม่เปิดตัว
<laughs> เพราะปกติไม่ลงอยู่แล้ว
ใช่ครับผมแต่ว่าเหมือนทุกคนก็อาจจะแบบอยากรู้อะไรแบบเนี้ยครับผม
อ๋อแล้วพอเป็นข่าวมาเป็นไงบ้างอะ
ก็รีบปล่อยเพลงเลยครับ
<laughs>
แล้วก็
จะได้จบจบ
<laughs> ใช่ครับผม
เออเออเออ
กับน้องเขามีโอกาสได้คุยกันไหมที่พอหลังจากเป็นข่าวขึ้นมาว่าเอ้ยเขามาจับเรา
เออ
เขาจับเรามาจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยนะครับก็มีแบบไปถ่ายคอนเทนต์อะไรต่ออะไรแบบนี้ครับก็ได้เจอกัน
อ่าฮะ อ่า
ครับผม
เป็นตอน
พอเป็นแฟนเชียร์หนักๆแล้วมันไม่ใจอ่อนเท่าไหร่ครับผม
มัน เออ ใจมันเซมั้งไหม
ปล่อยน้องก็เลย
<laughs> อย่างนั้นเลยละคน
<laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ
ไม่รู้ดิพี่
เออ
น้องเขายังไอ้นี่อยู่เลยเรียนเด็กอยู่เลยพี่
เออเออ
แต่ตอนทำงานกับน้องเขาเป็นไงฮะบรรยากาศ
น้องเขา professional มากเลยครับผม
เออ
มันแบบว่ามันต้องละลายพฤติกรรมหรือว่าอะไรกันไหมเวลาจะต้องทำงานด้วยกันเลย
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้ acting ขนาดนั้นนะถ่าย
อ่า
MV ก็ไม่ได้ต้องเวิร์กช็อปอะไรแบบ
ไม่ได้พอ
เวลาคุยกับน้องน่ารักไหมครับ
น่ารักครับน่ารักน่ารักมากเลยครับแบบอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีครับผม
นะ
อ่ามีความรู้
แพ้ เสน่ห์ตัวเขาบ้างไหม
อ่า
แพ้สิแพ้สิแบบเขินเลย
อ่า
แพ้แล้วไม่จีบเหรอลูก
ตอนนั้นอ่ะ
เออเอาเว้ย
ว้าย
ไม่พอเป็นข่าวแล้วบอกไปบอกน้องไหมว่าเอ้ยนู่นนี่นั่น
น้องเขาบอกว่าเพื่อนที่มหาลัยแซวยับเลยครับผม
เออ
<laughs> ใช่ครับ
เออแล้วบอกแล้วขอโทษน้องไหม
ก็นิดนึงนิดนึงบอกเฮ้ยเป็นไรเปล่าเครียดเปล่าเขาบอกชิวๆครับผม
เฮ้ยแต่ก็ชิลนะ
แต่เหมือนน้องเขาก็ชิลเหมือนกันน้องให้สัมภาษณ์เขาก็ชิลเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ เหมือน เหมือนข่าวไม่ได้ negative มากเท่าไหร่ครับมันเลยน่าจะชิวๆ
เออ
ไม่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหมครับ
งานกันเออใช่
ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ
อ่า
แล้วเราอะมีแล้วมีแล้วหรือยัง
ยังเลยครับโสดนะครับ
โสดจริงเหรอ
โสดโสดนานไปหรือเปล่า
เจ้าคนโสดเหรอ
ใช่โสดเหงามากเลยพี่ช่วงเนี้ย
หรอ
อ้าวเหงา
เหมือนแบบเรียนจบกลับมาแล้วแบบ
เออ
ไม่มีสาวไม่มีอะไรเลยพี่
มันวาวุ่นอย่างนี้เหรอ
วาวุ่นเหงามากทำงานทั้งวันทั้งคืน
<laughs> โอ้
คือพูดอย่างนี้คือต้องการคนดูแลใช่ไหมใช่ไหม
เออ ใช่ไหม
หรือยังไง
แต่ล้อเล่นพี่ เดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีก
<laughs>
แม่ไม่ให้มีหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
แม่ไม่ให้มีหรือ
แม่ไม่ให้มี
แม่ไม่ให้มีเหรอ
ว่ายังไง
ไม่มีเองหรือ
พ่อแม่เขาก็ปล่อยแล้วล่ะครับโตโตแบบเริ่มทำงานแล้วอะไร
อ่า อ่าเขาตัดสินใจเองแล้ว
เออ
ครับผมครับผม
หรือว่าเรายังเกรงใจแม่อยู่
ไม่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 แค่แบบ ยังหาคนที่เข้ากันไม่ได้
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่มีใครมาพูดคุยกับผมจริงๆเหรอลูก
ก็มีคุยคุยแต่เหมือนยังไม่ค่อย
ยังไม่ได้เก็ตกันเท่าไหร่
มีสาวๆมาจีบใช่ไหมมีสาวเข้ามาหรือว่าเราจะต้อง
สาวไม่ค่อยจีบนี่แต่ผมไม่จีบ
เออ เฮ้ยไม่แล้วเราคิดว่าเราเป็นแบบเพลย์บอยอย่างนี้เปล่า
ไม่ค่อยเมื่อก่อนอาจจะนิดหน่อยครับแต่
ไม่
เออ
ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วครับ
เออ
ยอมรับในความเจ้าชู้ของตัวเองเหมือนกัน
เมื่อก่อน
แล้วกันนะ
ตอนประมาณแบบอยู่ high school อะไรแบบนี้
อ่ะตอน high school 100%ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวครับผม
โอ
โฟกัสที่งาน
้
ครับผม
ความรักเป็นรองแล้วเหรอตอนเนี้ย
เลี้ยงพ่อแม่ครับ
โห
โอ้ย
ลูกประเสริฐ
ความเจ้าชู้ตอนนี้มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะเธอ
กี่เปอร์เซ็นต์
แทบจะไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลยครับ
โอ้
ใช่
พี่เชื่อขุนได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs>
ประกาศตรงนี้สาว
เออ
ชัดเจนไปสิ
ชัดเจนว่า
ว่าอะไรครับ
สบายใจได้
สบายใจได้
สบายใจ
ความเจ้าชู้
ว่าความเจ้าชู้
ได้
ไม่เหลือแล้ว
ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
ต่อไปถ้าเจอนี่คือรักเดียวใจเดียวเลย
ใช่รักเดียวใจเดียวอยู่แล้วครับผม
โอ้ โอ้ โสดอยู่
โสดอยู่ครับโสดสนิทเลยครับ
อืม จีบได้ไหมจ๊ะ
จีบได้
จีบได้เลยครับ
เออ
อ่ะงานเพลงทิ้งเพลงนี้เพลงต่อไปเป็นไงฮะ
เพลงต่อไปเพลงต่อไป
เพลงต่อไปผมยังไม่ได้ plan ไว้เลยอ่ะแต่ว่าก็มีเขียนแต่งไว้แล้วครับ
เออ อ่า
แต่น่าจะออกอาจจะปีหน้าเลย
อืม
เอาคันสัญญาทิ้งไประยะเวลาสักกี่เดือนกว่าจะเอาซิงเกิลต่อไป
ต้นปี เหมือนพี่ชายอาจจะออกเร็วๆนี้ครับ
อ๋
พี่เจ้านายพี่
เลยแบบ
อ
ใช่ครับผมเจ้านายครับเลย
นายจะมาบอก
อ่ะแล้วตอน
อาจ
อุ้ยแต่พี่ชายเราข้างรักเนาะช่วงเนี้ย
เออ
อ๋อใช่ใช่
เออ เออแล้วไม่อิจฉาเห
ลืม
เออเออนินทาพี่ชายหน่อย
รอคะ
อิจฉามากเลยครับเห็นแบบคุยโทรศัพท์ตลอด
ข้างรักมาก
โอ
เวลาเลย
้
เขาอยู่โหมดข้างรักเขาเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเขาก็
เออเออเออ
โอ้
ตกใจ
จริงๆจริงๆเขาก็ทำงานเรื่อยๆนะครับแต่ว่า
แล้วพี่เนี่ย เออ
วัยรุ่นนะพี่ พี่คงเข้าใจ
เขาได้คุยกับคนที่บ้านบ้างไหม
อะไรนะครับ
<laughs> เขาได้คุยกับคนที่บ้านบ้างไหม
คุยครับคุย
อ๋อนึกว่าติดโทรศัพท์
เรื่องคุยแต่สาวอย่างเดียว
เออ
แต่เรื่องงานเพลงเนี่ยแต่ว่าเราจะบอกเพลงเรื่องเพลงมีคุณครูคุณพ่อเยอะไหมหรือว่าคุณพ่อแบบว่าเรื่องการทำเพลงอ่ะ
ยังไงนะครับ
เรื่องงานเพลง
เรื่องการทำเพลงต้องปรึกษาคุณพ่อเยอะไหม
เรื่องงานเพลง
จริงๆคุณพ่อจะคอยดูอยู่ข้างหลัง
เออ
ครับเบื้องหลังเป็นแบบ เหมือนแนวๆแบบ CEO นิดนึงครับแบบเราทำเองทุกอย่างเองแล้วค่อยมาเสนอคุณพ่อก่อน
นำเสนอเขา
คุณพ่อคือด่านสุดท้ายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนอกจากงานเพลงแล้วเราจะได้เห็นเจ้าขุนในงานอื่นๆไหม
เออจริงๆแล้วผมก็อยากลองงานอื่นๆบ้างนะครับงานแสดงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อ่า
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ติดต่อมาไหม
ได้ ไปลองบ้างยังได้ไปลอง cast ลองงี้
ยังไม่เคยลองเลยพี่
เออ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 
แต่ก็มีติดต่อมานิดหน่อยครับ
แล้วเราอยากลองไหม
เออ
อยาก
เออตัดสินใจยังปีหน้าจะต้องละครสักเรื่องหรือซีรีส์สักเรื่องอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ตีกรอบไว้ครับถ้ามีมาก็ ถ้าเข้ากับบทและอะไรทุกอย่างดีก็
อ่า
แต่เรื่องการแสดงต้องปรึกษาใครอ่ะถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจรับงานจริงๆ
น่าจะต้องคุณครูเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
แต่คุณแม่เราก็สายการแสดงอยู่นะ
อ๋อใช่ครับคุณแม่พี่ชายก็อาจจะปรึกษาพี่ชายก็ได้ครับพี่ชายเล่นเก่ง
เรื่องแสดงเออ
แบบพาไปหาผู้จัดหรือว่าไปแนะนำ
ชาติอะไรเงี้ย
ฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่
ก็ไม่นะครับแม่ปล่อยให้ผมแบบทำงานอะไร
ทำเองเลย
เออ
กลัวความเขินของเรามันจะมีปัญหาในการทำงานไหมครับเราเป็นคนขี้เขินอ่ะเจ้าขุน
ใช่พี่แต่ว่าเวลาทำงานบางทีก็แบบพยายามสลัดความเขิน
อ่าสลัดยังไงจ๊ะ
เออโอ้ยเนี่ยเราจะเอามีมอีกแล้ว
โอ้
จะมีอยู่ด้วย
ได้มีมเยอะแหละ
โอเค
โอเค
โอเคเจ้าขุนสวัสดีครับ
เอา